หลีซูซูตื่นขึ้นมายามสนธยาของวันหนึ่ง บรรพตเซียนฉางเจ๋อเงียบเหงาไร้ผู้คนอ้างว้างเย็นเยือก ร้อยปีที่ผ่านมาน้อยนักที่จะมีผู้คนย่างกรายเข้ามา หิมะที่ไม่ละลายตลอดทั้งปีตกลงบนขนตานางในสวรรค์หมอกควันม้วนตัวใบอูถงสีทองถูกนำมาสร้างเป็นเตียงวิจิตรหลังหนึ่งด้วยพลังวิเศษ นางขยับนิ้วมืออย่างเชื่องช้าขนตาไหวระริก ภาพที่สะท้อนเข้าสู่สายตาคือโลกที่เต็มไปด้วยไอสีขาวขมุกขมัว นางรู้สึกเจ็บเล็กน้อยจึงยกมือกดบริเวณที่ความรู้สึกเจ็บแผ่มาโดยไม่รู้ตัวเป็นหัวใจ น้ำตาหยดลงในสวรรค์พาให้เกิดริ้วคลื่นบางๆความขมขื่นและความทุกข์ตรมโถมเข้าใส่อย่างครอบฟ้าคลุมดิน ช่วงเวลานี้ในที่สุดทุกสิ่งก็กระจ่างแจ้งหลีซูซูก็ไม่คิดเช่นกันว่าตนเองยังจะฟื้นขึ้นมาได้ วันนั้นนางกระโดดลงจากซุ้มประตูเมืองด้วยการตัดสินใจอันแน่วแน่ว่าจะตาย เผาจิตวิญญาณเซียนให้สิ้นถ่ายเข้าสู่โกอี้เก้าชั้นฟ้า เมื่ออัศนีสวรรค์ถูกชักนำเข้าไปในโกอี้ ย่อมก่อให้เกิดเพลิงนรกร้อนแรงแผดเผานางจนไม่เหลือ ข้างหูนางได้ยินเสียงโกอี้แตกสลายหลอมละลายคิดว่าตนเองก็คงเป็นเช่นเดียวกับโกอี้ หายสาบสูญไปจากโลกนี้หลีซูซูอยู่ท่ามกลางเพลิงนรกมองไปเบื้องล่างเห็นคนผู้นั้นวิ่งทะยานเข้ามายังกำแพงเมือง เขาวิ่งเร็วถึงเพียงนั้นเป็นเพราะหลังบังเกิดใยรักจึงวิ่งเข้ามารับตัวเย่ปิงฉางอย่างนั้นหรือ เบื้องหน้านางพร่ามัวอยากคว้าจับโกอี้ไว้แต่โกอี้กลับสลายกลายเป็นเถ้าธุลีต่อหน้าต่อตา ตอนนั้นหลีซูซูคิดว่าหากสามารถมีชีวิตอยู่ได้ ใครเล่าอยากจะตายไปอย่างเจ็บปวดท่ามกลางเพลิงนรก ผิวกายทุกขุมขนเจ็บไปหมดวิญญาณเซียนเหมือนถูกบดขยี้จนแหลกละเอียด นางล้มลงในเพลิงนรกมิได้หันไปมองเขาอีกเจ็ดร้อยกว่าวันและคืนตอนนั้นเมื่อย้อนคิดไป ต่อให้นางไม่อยากคิดถึงฐานไถจิ้นมากเพียงใดเขาก็แทบจะเป็นความทรงจำทั้งหมดของนาง ชั่วชีวิตหนึ่งของมนุษย์ช่างขื่นขมเหลือเกินเขาปักความจริงใจที่สุดลงในผ้าคลุมศีรษะ แต่กลับสังหารพี่ชายของนางทอดทิ้งท่านย่าของนางบงการให้นางฆ่าคนมอบความมืดมนไม่สิ้นสุดให้กับนาง นางช่วยเหลือพี่ชายไม่ได้ไม่ได้พบท่านย่าอีก โลหิตอุ่นร้อนของเซียวหลินกระเซ็นใส่มือนางกลายเป็นความเจ็บปวดทุกทนที่นางมิอาจก้าวออกมาได้ นางมิได้ผิดต่อสรรพชีวิตในสามพิภพแต่กลับผิดต่อตนเองเพียงเท่านั้นผิดต่อเย่ซีอู หลีซูซูเกิดมาด้วยร่างทิพย์ไม่เคยฝันมาก่อนครั้งนั้นกลับเป็นครั้งแรกที่นางปรารถนาเหลือเกิน ให้เจ็ดร้อยกว่าวันและคืนเหล่านั้นเป็นเพียงฝันร้าย เมื่อฝันร้ายจบลงนางอยู่ที่บรรพตฉางเจอข้างกายมีใบหน้าที่คุ้นเคยนับไม่ถ้วน ชีวิตยังคงเป็นเหมือนแต่ก่อนแม้สามพิภพจะเต็มไปด้วยภูตผีปีศาจ ทว่านางที่ถูกขังอยู่บนบรรพตเซียนดวงตายังคงเจอแววคาดหวังก้มมองโลกมนุษย์ไปพร้อมๆกับโกอี้ แต่โกอี้ดับสลายไปแล้วน้ำตาของนางทำให้ภาพที่โกอี้สลายไปพร่าเลือน มันเหมือนควันสีฟ้าที่ไม่โดดเด่นสายหนึ่งในโลกปัดผ่านเส้นผมนางไปอย่างอ่อนโยนไม่ส่งเสียงใดๆอีก โกอี้เคยบอกว่ามันเป็นเพียงก้อนหินที่ไร้ประโยชน์ที่สุดก้อนหนึ่งจากยุคบรรพกาล วิญญาณเทพที่ยิ่งใหญ่นับไม่ถ้วนที่อยู่ในยุคสมัยเดียวกับมันล้วนแตกดับไปหมดแล้ว เหลือเพียงมันที่อดทนจนผ่านสมัยหงฮวง ผ่านการเปลี่ยนแปลงของขุนเขาและสายชนผ่านความเงียบเหงาเวิ้งว้างในโลกมนุษย์ สุดท้ายติดตามมารดาของนางและเติบโตขึ้นมาพร้อมกับนาง มันมักบอกว่าตนเองทำอะไรไม่เป็นสักอย่างสิ่งเดียวที่ทำได้มีเพียงพยายามมีชีวิตอยู่ต่อไป ทว่าสุดท้ายก็เป็นนางที่ไม่ดีทำให้มันพลอยเดือดร้อนไปด้วยทั้งยังสูญเสียมันไป พี่ใหญ่ท่านผู้อาวุโสจี้เจ๋อเซียวหลินท่านย่าโกอี้ วิญญาณเซียนของนางค่อยๆกระจ่างใสขึ้นทีละชุ่นท่ามกลางเพลิงนรก ฝันร้ายครานี้ช่างเหน็บหนาวเหลือเกิน เวลานั้นนางเพียงอยากวอนขอต่อสวรรค์ไม่ว่าภพใดชาติใด ต่อให้เป็นปลายทางของความมืดมิดก็ขออย่าให้นางต้องพบเจอกับฐานไถจิ้นอีกเลย หรือบางทีให้นางได้เห็นบรรพตฉางเจออีกเป็นครั้งสุดท้ายได้หรือไม่ ยามนี้หิมะบนบรรพตฉางเจอโปรยปรายงดงามดั่งภาพวาดม้วนหนึ่ง ในตาสีดำของหลีซูซูเจือประกายน้ำตาประปราย นี่นางกลับมาบ้านแล้วหรือ เซียนจินในชุดขาวก้าวเดินอยู่ท่ามกลางป่าอูถง เอวเขาประดับหยกเขียวกระจ่างแวววาวตลอดชิ้นบนนั้นห้อยผู้ระยะสีฟ้าคราม เกศาดำครอบด้วยเกี้ยวหยกสีหน้าอ่อนโยนยิ่งข้างหลังเขามีเด็กหนุ่มหน้าขรึมผู้หนึ่งเดินตามมา กงเหยี่ยจี้อู่กำชับ ฝูหยาประเดี๋ยวพบนางแล้วอย่าได้ถามศิษย์น้องหญิงอีกเด็ดขาด ว่านางเกี่ยวข้องอะไรกับหลีซูซูที่เจ้าเคยรู้จักนางจะโมโหเอา ครั้นเห็นเด็กหนุ่มไม่ตอบกงเหยี่ยจี้อู่จึงเอ่ยอย่างขบขัน นางปฏิเสธทุกครั้งโมโหที่เจ้ามักเห็นนางเป็นคนอื่น ครั้งก่อนตอนประลองกับเจ้าเจ้ายังกรีดอาภรณ์ที่นางชอบที่สุดจนขาด นางเสียใจอยู่ริมสวรรค์ตั้งนาน คุยกับมัจฉาทิพย์ในสบอกว่าจะไปฟ้องอาจารย์ ทว่าจวบจนตอนนี้นางกลับไม่ได้พูดอะไรทั้งนั้นครั้งนี้ศิษย์น้องหญิงปิดด่านกักตัวเป็นเวลานาน คิดว่าออกมาคงไม่ติดใจเรื่องในอดีตแล้วเจ้าอย่าพูดให้นางเสียใจอีกเลย เด็กหนุ่มเม้มมุมปากก่อนจะเอ่ยตอบว่าได้ กงเหยี่ยจี้อู่นึกอะไรได้ดวงตาฉายแววจนใจและความอบอุ่น ศิษย์น้องหญิงยังเล็กอดทนกับนางหน่อย เสียงของพวกเขาใกล้เข้ามาทุกทีหลีซูซูที่อยู่ในสวรรค์มองไปอย่างเม่อลอย เห็นเพียงบรรพเซียนขาวโพลนเบื้องหลังหมอกควันที่ม้วนตัวเป็นสาย ต้นอูถงสูงเสียดฟ้าในโลกสีแดงเพลิงนั้นใบหน้าที่คุ้นเคยสองดวงสะท้อนเข้าสู่สายตานางโดยบังเอิญ ตื่นจากฝันร้ายที่ย้อนมิติไปเมื่อห้าร้อยปีก่อนอย่างกระทันหัน นางมองกงเหยี่ยจี้อูกับเยี่ยฝูหยาที่เดินเข้ามาจากที่ไกลๆอย่างงุนงงเลื่อนลอยข้างหูได้ยินเสียงสายลมแผ่วเบา กงเหยี่ยจี้อูยังไม่ทันได้ตั้งตัวร่างอ่อนนุ่มก็ปะทะเข้ามาในอ้อมอก กงเหยี่ยจี้อูนิ่งงันไปโคนหูแดงเรื่อ กระแอมเบาๆพลางเอ่ย ศิษย์น้องหญิง เยี่ยฝูหยาด้านข้างชะงักไปเช่นกันมองศิษย์พี่หญิงที่เพิ่งออกจากการปิดด่าน ชายหญิงมิพึงชิดใกล้ครั้นคิดว่าหลีซูซูมิใช่เด็กหญิงที่กล้าวมวยคู่แบบเซียนน้อยในวัยเยาว์อีกแล้ว กงเหยี่ยจี้อูก็ดันตัวนางออกเบาๆหญิงสาวที่สวมชุดกระโปรงผ้าพลิ้วสีฟ้ากลับกอดเอวเขาแน่นน้ำตาซึมลงบนอาภรณ์ด้านหน้าของเขา ท่านยังมีชีวิตอยู่ดีเหลือเกิน กงเหยี่ยจี้อูแม้ไม่เข้าใจว่าเกิดอะไรขึ้นแต่หายากที่ศิษย์น้องหญิงผู้น่ารักสดใสจะร้องไห้ต่อหน้าเขา มือที่ยกขึ้นของเขาจึงวางลงเบาๆและลูบหลังนางพูดอย่างเข้าอกเข้าใจด้วยน้ำเสียงนุ่มนวล อืมศิษย์น้องหญิงอย่าร้องไห้เลย เยี่ยฟูหยาเห็นศิษย์พี่หญิงร้องไห้จนตาแดงเหมือนกระต่ายตัวหนึ่งก็เงียบงันชั่วครู่ ก่อนจะหยิบชุดกระโปรงผ้าพลิ้วสีม่วงตัวหนึ่งออกมาจากถุงฟ้าดินอย่างเก้อเขิน ศิษย์พี่หญิงข้าผิดไปแล้ว ครั้งก่อนทำกระโปรงของท่านขาดข้าหาตัวใหม่ที่เหมือนกันมาให้ท่านเพื่อไถ่โทษท่านจะดูหน่อยหรือไม่ หลีซูซูหันหน้าไปมองเห็นเยี่ยฝูหยาในความทรงจำ ผ่าเผยสะอาดสะอ้านดวงตาใสกระจ่างมองนางอย่างเจือแววกังวล ไม่แตกต่างจากศิษย์น้องเล็กในความทรงจำเลยสักนิด เสียงหัวใจเต้นของกงเหยี่ยจี้อูดังอยู่ข้างหูนางความขมขื่นและความสิ้นหวังเมื่อห้าร้อยปีก่อนห่างไปไกล ทุกสิ่งทุกอย่างเบื้องหน้าสว่างไสวอุ่นร้อนเปี่ยมด้วยสีสันสดใสหลีซูซูยากจะอธิบายความรู้สึกในตอนนี้ เดิมทีคิดว่าทุกสิ่งสลายกลายเป็นความว่างเปล่าโลกนี้ไร้ซึ่งร่องรอยของนางแล้ว ทว่าเมื่อลืมตาตื่นจากเพลิงนรกนางกลับพบว่าตนเองกลับบ้านแล้ว ศิษย์พี่ใหญ่ยังมีชีวิตอยู่ทุกคนที่นางเป็นห่วงล้วนยังมีชีวิตอยู่ใช่หรือไม่ ไปเยือนโลกมนุษย์เมื่อห้าร้อยปีก่อนมาหนหนึ่งนางถอนกระดูกมารของฐานไถจิ้นออกมา นางทำสำเร็จแล้วใช่หรือไม่ หลีซูซูเงยหน้าขึ้นท้องฟ้าไม่มีสีสันที่หม่นทึบแม้แต่น้อยใสสะอาดเหมือนเพิ่งผ่านการชล้าง คนที่ตายไปแล้วยืนอยู่เบื้องหน้าตนอย่างมีชีวิตนางเปลี่ยนแปลงทุกสิ่งเมื่อห้าร้อยปีก่อน โศกนาฏกรรมทั้งหมดมิได้เกิดขึ้นนางกลับบ้านแล้ว ตื่นขึ้นมาในฤดูวสันต์อันอบอุ่นหมู่มวลบุปผาบานสะพรั่ง ข่าวเรื่องที่เซียนจื่อน้อยผู้เป็นที่รักใคร่ที่สุดของสำนักเหิงหยางออกจากการปิดด่าน แทบจะสร้างความเคลื่อนไหวไปทั่วทั้งสำนักหลิงเหยามารออยู่ที่เชิงเขาแต่เช้าตรู่เสกคันช่องวารีขึ้นมาส่องดูเสื้อผ้าหน้าผมของตนเอง ศิษย์พี่ศิษย์น้องด้านข้างยิ้มพูด อาจารย์อาหลิงไม่ต้องแต่งตัวแล้วท่านแต่งตัวมาแปดสิบสามรอบแล้ว ใช่หลีซูซูน้อยเห็นท่านแล้วคงได้วิ่งหนีไปอีกครั้ง ของที่อยู่ในมืออาจารย์อาหลิงคืออะไรโอ้เป็นปทุมมาหมื่นสรรพสิ่งของอาจารย์ปู่น้อย ท่านเด็ดมาให้หลีซูซูน้อยไม่กลัวอาจารย์ปู่น้อยจะไล่ฆ่าเอาหรือ เสียงหัวเราะเบิกบานของบุรุษรูปงามดังขึ้นท่ามกลางกลุ่มคน ไม่สนใจเสียงหยอกล้อของคนในสำนักแม้แต่น้อยกลับแก้ไขคำพูดของพวกเขา หลีซูซูน้อยอะไรกันหากว่ากันตามลำดับรุ่นนางเป็นอาจารย์อาของพวกเจ้าต่างหาก หากไม่เพราะเจ้าสำนักชีเสียนจื่อ ไม่อนุญาตให้เขาขึ้นไปบนบรรพตฉางเจอรบกวนการฝึกบำเพ็ญของหลีซูซู ป่านนี้เขาบังคับกระบี่ขึ้นไปนานแล้วตอนหลีซูซูบังคับกระบี่ลงมานี่ก็คือภาพที่นางเห็น คนในสำนักที่สวมชุดของศิษย์สำนักเหิงหยางโบกมือให้นางด้วยความยินดี หลีซูซู อี้หลิงน้อย ตอนหลีซูซูถือกำเนิดมีฉายาทางเต๋าว่าอี้หลิงความหมายคือจงหลิงอี้ซิ่ว แปลว่ารวบรวมปราณวิเศษจากฟ้าดินบ่มเพาะเป็นบุคคลที่โดดเด่น ศิษย์หญิงพูดอย่างกระตือรือร้น เจ้าออกจากด่านแล้วหรือรีบมาดูเร็วเข้าว่าศิษย์พี่เตรียมของขวัญอะไรไว้ให้เจ้า หลีซูซูเก็บกระบี่เซียนถูกทุกคนห้อมล้อมในทันทีนางก้มหน้ามองอ้อมแขนถูกยัดด้วยของมีค่าจนเต็ม หลีซูซูน้อยนี่เป็นไข่มุกที่ข้าเอากลับมาฝากเจ้าตอนไปแดนเผิงหลายคราวก่อน ขอให้ตบะของเจ้าเพิ่มพูนมากยิ่งขึ้น นี่คือถังหูลู่ที่ข้าเคยรับปากเจ้าไว้หลีซูซูน้อยยังไม่เคยไปโลกมนุษย์มิใช่หรือลองชิมดูสิ ศิษย์น้องหญิงดูนี่หางของสัตว์สร้างฝันใช้ป้องกันตัว ในอ้อมอกนางยังมีบุปผาหมื่นสรรพสิ่งที่บานสะพรั่งอีกดอกหนึ่ง บุปผาหมื่นสรรพสิ่งสามารถรับอสนีเคราะห์ได้สามหนระหว่างการผ่านด่านเคราะห์ เป็นของล้ำค่าที่หายากยิ่ง อาจารย์อาชิงอู่เพาะเลี้ยงมาสองร้อยปีแล้ว หลีซูซูเหลือบตาขึ้นมองคนในสำนักตรงหน้าพวกเขาส่วนใหญ่ เดิมทีล้วนตายไปด้วยน้ำมือปีศาจในปีที่พยามารปรากฏกาย บัดนี้ทุกคนกลับยังมีชีวิตอยู่ นางกลับมาในอีกห้าร้อยปีให้หลังในช่วงเวลาที่ตนจากไป แต่ด้วยการเปลี่ยนแปลงที่เกิดจากนางทำให้พวกเขายังคงมีชีวิตอยู่ หลีซูซูมองดูหลิงเหยาที่ชอบโอ้อวดอดยิ้มออกมามิได้ เป็นครั้งแรกที่มิได้หลบเลี่ยงบุคคลที่แสดงน้ำใจกับตนมากเกินไปผู้นี้อย่างหวาดหวั่น ก่อนจะร้องเรียกเสียงค่อยศิษย์พี่หลิง มิใช่เย่ซีอู้อีกแล้วนางคือหลีซูซู แม้ไม่รู้ว่าเหตุใดตนเองจึงฟื้นคืนชีพอีกครั้ง แต่นางสัมผัสได้ถึงความอบอุ่นและความสุขอย่างไม่เคยเป็นมาก่อน ทุกคนห้อมล้อมนางไว้เล่าเรื่องสนุกที่เกิดขึ้นในสำนักเหิงหยางช่วงนี้ บรรพตเซียนตั้งตระหง่านหอมากมายนับไม่ถ้วนแขวนตัวอยู่กลางอากาศ ที่แท้สำนักเหิงหยางที่ไม่ถูกมารปีศาจกดข่มแข็งแกร่งและงดงามเช่นนี้เอง หลีซูซูหันกลับไปเห็นสถานที่ที่ตนเคยหัดบังคับกระบี่ในอดีต ตำหนักใหญ่ที่นางเรียนรู้วิชาอาคมเป็นครั้งแรกยังมีสนามที่ศิษย์ทั้งหลายใช้เล่าเรียนวิชาช่วงเช้าและฝึกกระบี่ ฝีเท้าของหลีซูซูชะงักก้าวขึ้นไปบนบันไดบำเพ็ญจิตหมื่นขั้นกงเหยี่ยจี้อูเอ่ยปากอย่างอ่อนโยน ศิษย์น้องหญิงบันไดบำเพ็ญจิตเป็นสิ่งที่ต้องเดินหากลับมาจากแดนมนุษย์เจ้าไม่จำเป็นต้อง หญิงสาวหันกลับไปริมฝีปากเม้มเป็นรอยยิ้มจางๆหว่างคิ้วนางมีจุดสีแดงเพลิงดุจแต้มชาติ จังหวะที่ก้าวขึ้นบันไดบำเพ็ญจิตบันไดหมื่นขั้นคล้ายมีริ้วคลื่น น้ำกระเพื่อมกลายเป็นบุปผาโปร่งแสงดอกแล้วดอกเล่าที่พลีบานใต้ฝ่าเท้านาง กงเหยี่ยจี้อูมองนางไม่เอ่ยอะไรอีกในใจของศิษย์น้องหญิงมีสิ่งใดเพิ่มเข้ามานะ ดูเหมือนนางจะเติบโตขึ้นอย่างเงียบๆในสถานที่ที่พวกข้ามองไม่เห็น เยี่ยฟูยากอดกระบี่มองแผ่นหลังของหญิงสาวหายลับไปหลังบันไดบำเพ็ญจิต เขาอ้าปากแต่นึกถึงคำพูดที่กงเหยี่ยจี้อูกำชับตนจึงเงียบงันอีกครั้ง ตลอดหลายปีมานี้เป็นเขาเองที่ยังไม่ถอดใจศิษย์พี่หญิงหลีกับคนผู้นั้นแค่มีชื่อแซ่เดียวกันเท่านั้น แม่นางน้อยผู้หนึ่งในพิภพเซียนที่เพิ่งจะเติบโตเป็นผู้ใหญ่จะเกี่ยวข้องกับบุคคลเมื่อห้าร้อยปีก่อนผู้นั้นได้อย่างไร บันไดหมื่นขั้นชะล้างความว้าวุ่นร้อนรนในจิตใจไปก้าวแล้วก้าวเล่า ในที่สุดหลีซูซูก็รู้สึกว่าอดีตเมื่อห้าร้อยปีก่อนออกห่างจากนางไปแสนไกล สุดปลายทางท่านเซียนในอาภรณ์สีฟ้าครามหันกายมา ท่านพ่อ นางวิ่งเข้าไปหาชีเสียนจือลูบผมนาง เขาหลุบตามองดวงตาที่มีน้ำตาคลอเบ้าของนางพลางถอนหายใจเบาๆหนึ่งที แค่ปิดด่านเท่านั้นเองใหญ่ต้องเสียใจถึงเพียงนี้ด้วยใครรังแกหลีซูซูอีกแล้วล่ะ หลีซูซูสะอื้นตอนที่นางดวงจิตแตกซ่านวิญญาณสูญสลายยังไม่เปราะบางเช่นนี้มาก่อน คนเราก็ประหลาดอย่างนี้เอง เมื่อคนข้างกายไม่ทนุถนอมตนสามารถห่มชุดเกราะที่แข็งแกร่งที่สุดให้ตนเองได้ แต่เมื่อเจอคนที่ทนุถนอมตน ชุดเกราะกลับถูกปลดเปลื้องออกไปอย่างช้าๆเหมือนสัตว์ตัวน้อยที่กลับมาบ้านพร้อมบาดแผลเต็มตัวความเศร้าเสียใจทั้งหมดในที่สุดก็มีคนคอยรับฟัง ให้ข้าดูหน่อยว่าพลังตบะของเจ้าเป็นอย่างไรบ้างแล้ว ชีเสียนจือเอ่ยพลางพยักพเยิดให้หลีซูซูวางมือลงบนศิลาอย่างพลัง หลีซูซูลังเลชั่วขณะหนึ่งนางฟื้นขึ้นมาในร่างของตนเองแต่ไม่แน่ใจว่าบัดนี้พลังตบะของตนเองเป็นอย่างไรกันแน่ ยามเผชิญหน้ากับชีเสียนจือ นางกลับบังเกิดความประหม่าเหมือนคนที่ยิ่งใกล้บ้านเกิดยิ่งพรั่นใจ ผ่านไปครู่หนึ่งหลีซูซูก็วางมือลงไปศิลาอย่างพลังสาดแสงวาบเกิดประกายแสงสีเขียว ชีเสียนจือขมวดคิ้วมอง ระดับขั้นทั้งเจ็ดแบ่งออกเป็นขั้นหลอมปราณขั้นสร้างฐานขั้นลูกกลอนทองคำขั้นกำเนิดใหม่ขั้นหลอมรวมขั้นผ่านด่านเคราะห์และขั้นมหายานสูงขึ้นไปกว่านั้นย่อมบรรลุเป็นเทพ แต่ละขั้นแบ่งออกเป็นระดับย่อยอีกสามระดับได้แก่ระดับต้นระดับกลางและระดับปลาย สีเขียวอ่อนหมายถึงขั้นสร้างฐานระดับกลาง ค่ะ หลีซูซูอ้าปากแต่กลับไม่รู้จะพูดอะไรดี นางจำได้ว่าก่อนที่ตนเองจะย้อนกลับไปเมื่อห้าร้อยปีก่อนนางอยู่ขั้นลูกกลอนทองคำระดับกลางแล้ว แต่บัดนี้นางกลับอยู่ขั้นสร้างฐานระดับกลางเท่านั้น ถึงขั้นมีแนวโน้มว่าจะถอยกลับไปยังขั้นสร้างฐานระดับต้นด้วยซ้ำไฉนจึงเป็นเช่นนี้ได้ ชีเสียนจือมิได้แสดงท่าทีผิดหวังนิ้วมือแตะเบาๆตรงหว่างคิ้วนางผ่านไปครู่หนึ่งเขาก็ลืมตาขึ้น ดวงตาฉายอารมณ์สลับซับซ้อน หลีซูซูเจ้าเคยผ่านความตายมาแล้วหรือ หลีซูซูเงยหน้ามองฉีเสียนจือเขาดูไม่ประหลาดใจนัก ท่านพ่อ ชีเสียนจือพูดต่อ มิต้องกลัวตั้งแต่ตอนที่เจ้าถือกำเนิดข้าก็รู้อยู่แล้วว่าต้องมีวันนี้ ข้าไม่รู้ว่าเจ้าไปที่ใดมาผ่านเรื่องราวอะไรมาบ้าง เขาตบเบาะรองข้างกายตนเองเป็นการบอกให้หลีซูซูนั่งลง หลีซูซูนั่งลงข้างกายเขา ชีเสียนจือแววตาอ่อนโยนเอ่ยว่า ข้าไม่ค่อยได้คุยเรื่องมารดาของเจ้าให้เจ้าฟังนางไม่ค่อยอยากให้ข้าพูดถึงนางต่อหน้าเจ้า ทั้งยังหวังอยากให้เจ้าเป็นแม่นางน้อยธรรมดาธรรมดาผู้หนึ่งที่มีความสุขทว่าสายโลหิตของเจ้ายังคงฟื้นขึ้นมาจนได้ ความจริงหลีซูซูมีลางสังหรณ์อยู่แล้ว เป็นเฟิ่งหวงหรือ ชีเสียนจือผงกศีรษะ สายโลหิตของวิญญาณเทพบรรพกาลมีเพียงสายนี้เท่านั้นที่สามารถคืนชีพกลางเพลิงนรก หลีซูซูหลุบตาที่แท้โกอี้รู้แต่แรกแล้วดังนั้นแต่ไรมามันจึงหวงแหนพลังวิเศษยิ่งนัก เพราะมันคิดว่าวันหนึ่งข้างหน้าในอนาคตจะได้ใช้พลังวิเศษทั้งหมดส่งนางกลับบ้าน มันทำสำเร็จแล้วและมันก็ได้หายสาบสูญไปจากโลกใบนี้แล้วเช่นกัน มืออบอุ่นข้างหนึ่งวางลงบนไหล่นาง สายโลหิตตื่นรู้มหามคาของเจ้าในอนาคตปลอดโปร่งราบรื่น ชีเสียนจือพูดแม้ในใจเขาจะรู้สึกเสียดายอยากให้หลีซูซูเป็นเด็กตลอดไปก็ตามที หลีซูซูดูจุดหลิงไถสิ เมื่อท่านพ่อบอกหลีซูซูจึงสังเกตเห็นว่าบนจุดหลิงไถของตนเอง มีลายวัตถุรูปทรงคล้ายหยดน้ำสีขาวเพิ่มขึ้นมามันมีขนาดเท่าเล็บนิ้วมือเท่านั้น ดูเล็กกระจิตริดและเปราะบางยิ่งนัก ก่ออยู่บนจุดหลิงไถของนางอย่างอ่อนโยน หลีซูซูถาม นี่คืออะไรหรือเจ้าคะ ชีเสียนจือตอบ มัคคาไร้รักแห่งบรรพกาล เนื้อหาในตอนที่สิบสองภาคหนึ่งก็จบลงเพียงเท่านี้ หากเพื่อนๆชื่นชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้แอดในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ และเพื่อไม่ให้พลาดการติดตามคลิปใหม่ก่อนใครก็อย่าลืมกดสั่นกระดิ่งไว้ด้วยนะ สำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนบ๊ายบายค่ะ